ถ้าเราขายแพงมันขายไม่ดีหรอกเอก
ใช่ก็ถึงบอกว่าพี่ยาเมื่อกี้พี่ยาบอก15 บาทโอ้
ขายไปเถอะ หายไปไหนวะ ไม่รู้รถคันไหน คันนั้นเปล่า ลุงเห็นคนใส่เสื้อสีเขียวแวบๆไหม
เขียว
ไปอ่ะ
เขียวยังไงวะ
ดูเพจพี่ยาทุกวัน
ไม่น่าจะเจอ
ได้พี่ยาบอกว่าผ่านแล้วอะไรคนเรา
ลูกค้าพี่ญาท่านใดที่มา
ใช่
พี่ญาวิ่งตามไปหายันที่จอดรถไม่เจอนะครับ ใครที่เห็นคลิปแล้วมาหาพี่ญาด่วนนะครับ โอเคผ่าน
อร่อยเนี่ยเราจะต้องไปลากมาขายจนได้
60จ้า
เพนไม่ทันก็เรียกในคนหนึ่งหมูแผ่น เฮ้ยเพน นะ
วันนี้ไม่เห็นมีต้มเหลืองแบบเมื่อวานเลยพี่ยา
ต้มนี้อร่อยกว่า ต้มบางมดอร่อยกว่า
มีไก่มีถั่ว
แก้วเท่าไหร่
ข้าวโพดมะพร้าวอ่อนกำลังจะ
เอาสองแก้ว
ข้าวโพดมะพร้าวอ่อนกำลังจะขึ้น เอานี่ก็ได้ ยาพี่ลูกนะ
อัญชันค่ะ
เอาสี
ใบเตยค่ะ
เหลืองไงเหลืองไปยัง
ของลูกตาลอ่อนแล้วนะคะ
เอาฟ้าไป
โอเคโอเคโอเค
ใส่ไปย่างยังไม่ได้สีเขียวเลยเออสีเขียวโอ้สีเขียวด้วยเหรอพี่สีเขียวยังไม่ได้
ใบเตย
นั่นแหละเอาไปย่างทั้งคู่เลย
โอเค ค่ะ แม่ สองอันเลยค่ะ
ลอตเตอรี่มาแล้วรางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะใครมาก็อย่าลืมนะ
แป๊บนึงนะคะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่ก็ได้
นี่ของหนูลูก ขอบคุณค่ะ เลือกเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ 3 กล่อง 50อ้าวใส่เลยหน้าปลาค่ะ ผมมาหน่อย ค่ะ หน้าปลา หน้าปลานี่สะบั้นเลยเช้า รุมแต่หน้าปลาเลยอ่ะ
ดูแล้วดูน่ากินเอาไปสองเลย
ค่ะ เดี๋ยวหน้าปลาจะใส่รัวๆเลยค่ะ หน้าอะไรตะกี้หน้าฝอยทอง ห้าลูกตาลอ่อน
ลูกตาลอ่อนมันต้องหาโหลมาใส่
แบงค์ซื้อหอยทองอย่างหรูมาเลยเนี่ย
ไม่รู้ดิ120 บาท
หรูมากอันเนี้ย
ต้องถือกระปุกอะ
มีหลายหน้านะคะ ลูกค้า
ไม่จะกินไหมข้าวเหนียวอะไร ต้องหา
ต้มมัด10 บาทเลยค่ะ มีแค่นั้นเลยนะคะ ลูกค้าข้าวต้มมัด
ไส้เดียวใช่ไหมคะ
อ่า